สวัสดีครับ ทิดอ่องพยัคฆ์เมืองชลครับ ทักทายพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อากาศนะครับ ฝนตก โอ้ ฝนตกดีจริงๆครับ ทาง ฝั่งของ พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงกันบ้างเนาะครับ นักกีฬาก็ ถ้าไม่ได้หยอดวัคซีนนี่แย่เลยนะครับ มีประเด็นเกินหัวนิดนึงครับผมเกี่ยวกับ น้องชายท่านหนึ่งนะครับ สอบถามทิศมานะครับว่า ทำไม เวลาอัพ อัพลงช่องนะครับทำไมพี่ทิศ ไม่ทำหน้าหล่อๆนะครับ ทำหน้าแบบมีแต่รูป คือพูดง่ายๆก็คือลงแต่รูปขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ <laughs> ก็ มันเวลาเราอัพไปแล้วเขาทำให้ทิศเองนะครับทิศทิศก็อยากได้แบบหล่อๆนั่นแหละ คนก็ยิ่งขี้เหร่อยู่ อยากได้หล่อๆเวลาเวลาเราโหลดลงไปปั๊บเนี่ยมันจะออกมาแบบนั้นเลยอ้าปากมั่งหน้าเบี้ยวหน้า เป็นไปทั่วครับเป็นไปทั่ว <laughs> เหมือนเขาแกล้งเรายังไงไม่รู้ครับ มันมันเป็นอย่างนั้นเองนะครับทิศไม่ได้ทำนะครับพี่ทิศไม่ได้ทำมันเป็นของมันเอง อัพลงไปแล้ว <laughs> มันเห็นแต่ละเห็นแต่ละช่องเห็นแต่ละ คลิปนะครับลงไปอ้าปากมั่งปากเบี้ยวมั่งนะครับ มันเป็นเองน้องชายมันเป็นเองนะครับทิศไม่ได้ทำนะครับทิศไม่ได้ตั้งใจทำครับมันพอโหลดปุ๊บมันจะมันจะไปโฟกัสให้เราแบบนั้นเลย เหมือนเขาแกล้งเรานี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ ช่างเขานะครับเราไปกำหนดไม่ได้ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ ทำช่องแล้วก็ ค่อยเอามาอัปโหลดนะครับ โทรศัพท์เครื่องหลักนะครับ ของแพงนะครับเวลาซ่อมมันก็ละเอียดนะครับมันก็ละเอียดต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ในส่วนของ พี่ชาญนะครับพี่ชาญ ใจเย็นเด้อพี่ชาญ ทิศ ทิศมีเซอร์ไพรส์พี่ชาญอยู่นะครับมีเซอร์ไพรส์พี่ชาญอยู่ ทิศมีอะไรจะให้พี่ชาญเลยแหละนะครับ รับรองนะครับรับรองถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าทิศตั้งใจจะให้เลยนะครับเพราะว่าดู ดูแล้วนะครับนักกีฬา มันไม่แข็งแรงนะครับไอตัวเทาที่พี่ชาญจองไว้มันไม่แข็งแรงนะครับ ถึงมันจะหายนะครับถึงมันจะรักษาหายนะครับ มันก็ซีดนะครับ แล้วทีนี้ เวลาทิศจะ จะจะทำ จะเข้าเฟซเข้าไลน์เนี่ยครับ ทีแรกอะว่าจะทำได้ไปไปให้เขาเขาลบเขาลบข้อมูล อย่าไปเหมือนทิศไหมครับมีใครเป็นเหมือนทิศไหมให้เขาให้เขาลบข้อมูลให้นะครับเหมือนกับไม่ได้ลบครับ เอามาก็เป็นเหมือนเดิมเสียเงินทิ้งเหมือนเดิมนะครับต้องส่งกลับไปทำใหม่นะครับบอกให้เขาล้างนะครับเขาก็บอกว่าล้างเรียบร้อยแล้วเอามาทำมันก็สั่นนะครับเหมือนอย่างไลน์เนี่ย ไลน์ ทิศทำได้แค่มันก็เด้งขึ้นมาครับไลน์นี่ยิ่งกลุ่มทิศยิ่งเยอะครับไลน์นี่โอ้เป็นพันบางบาง บางช่องเป็นสองพันที่เขาคุยกันนะครับ ทิศมีสิทธิ์ได้แค่ลบนะครับลบตรงที่เขาบอกว่า อ่า อะไรอ่ะ ทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วนะครับแล้วก็ไปกดนะครับเหมือนเหมือนเหมือนมีพี่น้องส่งมาครับเหมือนพี่น้องส่งมาคุยกับทิศเนี่ยทิศเห็นมันเด้งอยู่บางบางคนก็เห็นนะครับมันเด้งแต่ตอบไม่ได้ครับ เหมือนไวรัสหรืออะไรนี่แหละครับตอบไม่ได้ ทีนี้มันเยอะเกินทิศก็ทำได้แค่กดตรงเอ่อเคลียร์ตรง แบบอ่านแล้วอ่ะทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วก็ล้างไปปุ๊บ คืออ่านแล้วทั้งหมดเลยเขาก็มันก็จะขึ้นทางทางฝั่งพี่น้องว่าอ่านแล้วนะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ ก็มี ก็มีเคสใหญ่อยู่นะครับเคสใหญ่อยู่ของพี่สมพรนะครับของพี่สมพรของพี่สมพรนี่ทิศก็ต้อง อ่าแผลใหญ่เลย <laughs> ของพี่สมพรสงสัยต้องเดี๋ยวเดี๋ยวได้ จัดส่งให้พี่สมพรแล้วต้องต้องมีของแถมให้พี่สมพรเพราะว่าเสียเวลาครับชดเชย การเสียเวลาแล้วแล้วของของพี่ชาญ ของพี่ชาญนี่ ล่าสุดนี่ อ่าของ ที่ติดต่อได้นะครับ ก่อนที่จะส่งโทรศัพท์ไปซ่อมนะครับ รอบล่าสุดนะครับ คือจะตั้งใจให้เขาล้างเลยนะครับตั้งใจให้เขาล้างเลย โทรศัพท์มันก็ใช้มาหลายปีนะครับแต่ว่าราคามันก็เติบหนึ่งอยู่นะครับก็เลยเสียดาย คือทิศใช้อะไรมันจะติดนะครับ แต่ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับที่ยังค้างคากันอยู่นะครับ ทิศมองไว้ตัวหนึ่งของพี่ชาญเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะให้เลยคู่หนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่ที่พี่ชาญสั่งด้วยนะครับทิศจะเปลี่ยนให้ ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับเป็นรุ่นห้าเดือนนะครับห้าเดือนเดี๋ยวที่จะส่งให้นะครับเดี๋ยวเคลียร์ เสร็จก่อนนะครับ คือการทำทั้งธนาคารทั้งอะไรครับอยู่ใน ใน ข้อมูลของเครื่องนั้นเลยครับเขาก็รับปากว่าไม่นานนะครับไม่นานแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ทีนี้นักกีฬาช่วงนี้นะครับ รุ่นสามเดือนเนี่ยทิศไม่อยากจะแบ่งเลยนะครับมันไม่แข็งแรงฝนมันตกบ่อยนะครับ ถ้านะถ้าไม่ได้ทำวัคซีนเนี่ยรับรองเอาไม่อยู่นะครับพี่น้อง ที่จะบอกให้เลยนะครับถ้าใคร เพาะนักกีฬาเพาะเพาะลูกเจี๊ยบเนี่ย ยังไงก็ต้องหยอดวัคซีนนะครับเพื่อเพื่อ ป้องกันนะครับเพื่อมีภูมิมีภูมิคุ้มกันนะครับไม่งั้นเวลา เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันมากับอากาศมากับฝนเนี่ยเวลาเขาเป็นเนี่ยรักษายากจริงๆครับถ้ามีภูมิคุ้มกัน ตัวที่เราเอามารักษามันก็มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย เราเอาของที่เคยรักษาได้เอามารักษามันก็ไม่หายครับไม่หายหรอกมีแต่จะซ้ำไปเลยครับมีแต่ซ้ำไปเลยยังไงก็ วัคซีนต้องทำให้ครบนะครับแนะนำเลยนะครับต้องทำให้ครบ นิวคาสเซิลหลอดลมก็ต้องจบสองรอบนะครับแล้วก็ตามมาก็ฝีดาษก็ต้องต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับเสียเวลา เปล่าๆครับสามเดือนก็ไปครับเอาไม่อยู่ครับถ้าเป็นแล้วนะครับ ตอนนี้หลักๆเลยก็คือโรคบิดนะครับบิดเนี่ยก็คือภาชนะหรืออะไรต่างๆนะครับต้องให้สะอาดนะครับดูแลให้ดีนะครับช่วงนี้จะต้องหมั่นดูแลเรื่องความสะอาดหน่อยนะครับ ลูกสาว ได้อะไรมาหนู ฮะ ประเด็นวันนี้นะครับที่จะพูด มาพูดกับพี่น้องเรื่อง ไก่แข้งจืด ก็ มีหลายท่านนะครับ บอกว่า ไอ้ ม้าล่อนะครับ มันมีตำหนิที่มันเป็นเป็นไก่แข้งจืดนะครับ จากประสบการณ์นะครับผม คำว่าไก่แข้งจืดเนี่ย มันหมายถึงนะครับ ไก่แข้งไม่ลึก นะครับ ไก่วางแผลไม่ลึกไก่ ตีไม่ลึกนั่นแหละครับวางแผลไม่ลึก เขาเรียกไก่แข้งจืดนะครับ ตีแตกแต่ตีไม่อยู่นะครับ แบบนี้ครับเคสแบบนี้ครับเหตุการณ์แบบนี้ ไอ้คำว่าไก่แข้งจืดเนี่ยมันสามารถเกิดได้ทุกสายพันธุ์ครับไม่ใช่จะเป็นเฉพาะม้าล่อนะครับ แต่พี่น้องจะคิดยังไงไม่รู้นะครับแต่ด้วยประสบการณ์ที่เพาะเพาะพัฒนาไก่มานะครับ อุ้ย อึ๊บ คำว่า ไก่แข้งจืดเนี่ย มันสามารถเกิดได้ทุกเหล่าทุกกอทุกสายพันธุ์ครับไม่เฉพาะ ไม่เฉพาะม้าล่อครับ ต่อให้หน้าหงอนหน้าคางอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นได้หมดครับสามารถเป็นไก่แข้งจืดได้หมดนะครับก็คือพวก พวกตีไม่ลึกนั่นแหละครับที่ถึงได้บอกว่า นักพัฒนาทุกคนนะครับเขาเพาะพัฒนา ออกมาเนี่ย ถ้านักพัฒนาจริงๆนะครับเป็นพวกที่กลุ่มสายบรีดต่างๆนะครับที่เขาทำนะครับเป็นสายเพาะนะครับสายเพาะ สายบีด เขาจะต้องคัดครับ เขาจะเขาจะไม่มีครับนะครับ เอาเป็นแบบตัวทิศเลยไม่ต้องไปไปไปหาใครครับอย่างทิศเนี่ย ต่อให้สาย เงินอะไรก็ช่างครับ จะมหาศาลขนาดไหนก็ต้องคัดครับมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะใช้ได้ทุกตัวครับ ยังไงก็ต้องคัดครับ ไม่คัดไม่ได้มันใช้ไม่ได้ทุกตัวหรอกครับ มันไม่มันไม่ฝีมือเขาไม่เหมือนกันนะครับฝีมือเขาไม่เหมือนกันทุกตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตั้งแต่อยู่ในวงการ ไก่กีฬามาเนี่ยครับ ที่ยังไม่เห็น ซุ้มใหญ่ซุ้มไหนนะครับออกมาการันตีว่า พอออกมาแล้วนะครับใช้ได้ทุกตัวนะครับผม อืมอร่อย อืม กินด้วย นะครับ ทิศก็ยังไม่เห็นใครกล้าออกมาการันตีครับออกมายืนยันนะครับว่าสายพันธุ์ ที่เพาะออกมาแต่ละคอกเนี่ยใช้ได้ทุกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับไม่มี ที่เรา ถ้าเรานำ แบ่งปันในส่วนที่ยังไม่เห็น ที่ยังไม่เห็นฝีมือนะครับ เขาเรียกว่าวัดดวงทั้งหมดครับ นะครับ ต้องใช้คำว่าวัดดวงครับ ไม่มีชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีครับว่าแค่ เลี้ยงให้โตอย่างเดียวไม่มีครับไม่มีครับ ทิศยืนยันคำใครจะคิดยังไงก็ช่างครับแต่ทิศยืนยันคำนี้คำเดียว พอออกมานะครับยืนกันอยู่ทั้งทั้งคอกเนี่ย แล้วบอกว่าเลี้ยงให้โตอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้ครับมันใช้ไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ มันต้องมีนะครับมันต้องมีเกรด อ่า เกรด เอ็ม นะครับเกรด พันร้อยนะครับเกรด เอ็ม เกรด อ่า เค นะครับมันก็ต้องมีตามเกรดเขาครับ เกรดสนามเล็กสนามใหญ่นะครับมันต้องมีในคอกนั้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ถึงสนามจริงได้ทุกตัวนะครับผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องสิ่งที่จะยืนยันได้ว่า ตัวไหนนะครับ ตัวไหนจะถึงสนามมันต้องคัดครับ ต้องคัดเท่านั้น ถ้าไม่คัด อย่าอย่าพูดเลยครับ <laughs> ว่าเลี้ยงให้โตอย่างเดียวนะครับ คอกนี้เลี้ยงให้โตอย่างเดียวครับ ไม่น่าพลาด มันก็ยังมีคำว่าไม่น่าอยู่ครับ ถ้าบอกเลี้ยงให้โตอย่างเดียวได้ถึงสนามแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยถ้าการันตีแบบเนี้ยก็ยังไม่เคยเจอนะครับผม เพราะฉะนั้นนิยามของคำว่า ไก่แข้งจืดเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะม้าล่อครับ สไตล์ไหนก็แข้งจืดได้หมดครับ อยู่ที่เราคัดครับอยู่ที่เราคัดเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ สายที่จะเอามาทำนะครับ พอออกมาแล้วนะครับอย่างทิศเนี่ย หลักๆเลยนะครับปกตินะครับเพิ่งจะมา เดือนสองเดือนนี้เองครับที่ได้มาแบ่งวัดดวงนะครับ จริงๆทิศไม่ไม่ค่อยอยากจะแบ่งวัดดวงครับถ้าจะแบ่งก็ต้องเป็นสายที่ รุ่นพี่มีผลงานนะครับ ถึงอยากถึงจะอยากแบ่งไปเพราะว่า ก็ต้องการพิสูจน์สายพันธุ์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า เอาไก่สาวมาเพาะนะครับเอาไก่สาวมาเพาะ แล้วก็แบ่งปันออกไปมั่วแบบนั้นแย่ครับแบบนั้นไม่ได้ครับไม่ได้มีโอกาสพลาดสูงครับ ในส่วนที่ ทิศทำหลักๆนะครับหลักๆเลยก็คือเป็นเกรดคัดผ่านนะครับเกรดคัดผ่านของทิศนี่ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็อาจจะมีคนที่ทำเหมือนทิศนะครับเกรดคัดผ่านของทิศนี่ ออกไปจากทิศนะครับคือ ออกไปเดินนะครับ สองอันสามอันได้เลยนะครับพร้อมที่จะเดินสองอันสามอันนะครับ หมายถึง ผ่านการทำตัวมาแล้วครับผ่านการเข้าคอร์สมาแล้วผ่านการทำตัวมาแล้วนะครับเตะรวมเตะหน้าเตะเป้าเข้าคอร์สจบคอร์สมาแล้วครับแบบนี้ทิศเรียกว่าคัดผ่านนะครับเปิดหน้ามาแล้วสองรอบรอบละรอบละสองยกอย่างเงี้ยครับ รอบละสองอันนี้ครับ ผ่านการเปิดหน้ารู้จิตใจนะครับแบบนี้สำหรับทิศนะเรียกว่านักกีฬาคัดผ่านนะครับผม ไอ้ที่ โยนใส่กัน สี่ห้านาทีหรือว่าสองสามนาทีเป็นเกรดคัดผ่านอย่างอันนั้นยังไม่เห็นจิตใจมันมันไม่ไม่คัดผ่านทิศจะบอกอยู่ประจำนะครับสำหรับทิศนะ เพราะฉะนั้นอย่างมีพี่น้อง อ่า บางท่านนะครับ มานะครับมาแบบขอแบ่งปันนะครับขอแบ่งปันเกรดคัดผ่านนะครับ อ่า สองใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับคือทิศให้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าให้ไม่ได้ครับให้ไม่ได้ นะครับมันเป็นเกรดที่ให้ไม่ได้จริงๆนะครับ มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการทำนักกีฬาหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ยกว่าจะจบคอร์สเนี่ยครับ ทำเนื้อทำตัวตั้งแต่เจ็ดเดือน นะครับ เริ่มจับตั้งแต่บางตัวทิศเริ่ม สร้างกล้ามเนื้อให้เขาตั้งแต่หกเดือนครึ่งนะครับ สู้ไวก็ว่ายน้ำ สร้างกล้ามเนื้อเขามาเรื่อยๆนะครับนักกีฬากว่าจะเป็นนักกีฬาได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ อ่า กระบวนการเลี้ยงนะครับ ออกกำลังกายนะครับจนกล้ามเนื้อเขาได้ที่เราถึงจะเอามาปล้ำมามาซ้อมมาคัดได้ครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอามาพอเขาสู้แล้วเอามา <coughs> ใส่นวมนะครับแล้วก็ ปล่อยใส่กันเลยแบบนั้นไม่ไม่ถึงสนามหรอกครับกรอบหมดนะครับกรอบหมด แล้วก็ เวลาในการทำตรงจุดเนี้ยครับ เกือบสามเดือนนะครับเกือบสามเดือนทิศถึงบอกว่าทิศให้ไม่ได้จริงๆครับ สองใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับรวมส่งด้วยบางท่านนะครับบอกรวมส่งด้วย คือ เอาให้พร้อมจะเลี้ยงครับเอาให้พร้อมจะเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นเกรดนั้นนะครับมันเป็นเกรดที่เป็นเกรดนักกีฬา อ่า สี่เดือนห้าเดือนนะครับอันนั้นพอแบ่งได้ครับพอแบ่งได้สี่เดือนห้าเดือนนะครับ เป็นเกรดนั้นจริงๆครับถ้าเป็นเกรดคัดผ่านเนี่ยทิศยืนหลักเลยครับที่ อ่าสี่ใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับรวมเดินทางนะครับเป็นเกรด ที่ทิศตั้งไว้เลยครับ ก็คือใครแบ่งออกไปจากทิศเนี่ยก็คือสามารถเอาออกไปทำการแข่งขันได้เลยครับ สองอันสามอันได้สบายครับก็คือผ่านการเข้าคอร์สจบคอร์สแล้วนะครับ จบคอร์สแล้วนะครับสร้างกล้ามเนื้อออกกำลังเรียบร้อยนะครับเป้านวมหน้าครับเปิดหน้าสองสองอันนะครับสองรอบนะครับ จนรู้ว่าจิตใจเขาผ่านนะครับ แล้วก็ทำตัว ตามที่ ตามคอร์สของทิศแหละ พร้อมที่จะแบ่งปันทิศก็จะบอกว่ามีนักกีฬาคัดผ่านพร้อมแบ่งแบบนี้ทิศถึงจะแบ่ง นักกีฬาที่เรียกว่าคัดผ่านแล้วนะครับยืนหลักอยู่ที่ สี่ใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับค่าค่าเดินทางนะครับ ไม่เกี่ยวกับเยียนะครับไม่เกี่ยวกับเยียไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นครับคือคัดผ่านก็คือคัดผ่านครับไม่เกี่ยวกับสายสายพันธุ์นะครับผม ขอให้คัดผ่านจะเป็นเกรดนี้เลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็ พี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับให้เข้าใจแบบนี้ครับว่าที่ทำอยู่ไม่ได้ทำแบบ แค่ผ่านๆแล้วบอกว่าคัดผ่านนะครับ ถ้าเป็น สิบห้า ใบแดงรวมส่ง ยี่สิบใบแดงรวมส่งมันเป็นเกรด วัดดวงครับเป็นเกรดวัดดวง นะครับผม
โหกูยืนรอได้ไง
โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ทิศด้วยครับผม เดี๋ยวหมดฝน ฝนซาลงก็คงจะ ได้เพิ่มนะครับ ได้เพิ่ม ในส่วนที่ อาจจะขยายนะครับผม เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทิศด้วยครับสวัสดีครับ